มือให้มันถ่ายเอง
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แอน ข้าวครัวกับแอนวันนี้สิพากิน หนูนาอบโอ่งจ้า
หนูนา
นี่จ้า โอ้โห หอมมาก โอ้ แมลงวัน
หนูนา
มื้อนี้นั่งกินหน้าบ้านจ้า ยังอยู่บุรีรัมย์ อำเภอสตึก จังหวัด
หนูนา
บุรีรัมย์ ตำบลชุมแสงอยู่คือเก่าจ้า รถแล่นผ่าน นั่งกินหน้าบ้าน หนูนาอบโอ่งนะคะ นี่ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่บ่กินเนาะเด้อจ้า แต่ว่าอันนี้เป็นซื้อมาจากฟาร์มหนูของน้องชายจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน อบโอ่งอร่อยมาก น้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้มเนี่ยจ้ะ น้ำจิ้มแอนเฮ็ดเอง น้ำจิ้มอันนี้เนาะนี่ พริกป่นบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เฮ็ดใส่บักนาวผงชูรส น้ำปลา กินกับข้าว มาจ้ะพี่น้อง กินนำกันจ้า
มา
โอ้เบิ่งหนังเด้อนี่
กินเบิด กินเบิดหมู่บ้านเลยจ้ะ
อือหือ โอ้ มาจ้ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ แซ่บ หอม กรอบนอกนุ่มใน มาก เนื้อมันสิแซ่บกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่อีกจ้ะ มันนุ่ม หนังหมูนี่ เอ้ย หนังหนูนี่มันกรอบแฮง มีคนอยากกินนำล่ะจ้ะ กินคนเดียวบ่ได้ดอก เดี๋ยวสิแบ่งให้เด็กๆ อ่ะ เด็กๆ มาซิมเบิ่งลูก มาพี่
บ่กิน
มา
บ่กิน
มา อะไรบ่กินนะ ให้พี่ไนท์มาชิม
เอามาหาแล้วได้ล่ะ
ให้แล้ว ลูกชายก็กินเป็นจิ้มไหม หรือว่าลองไม่จิ้มก่อน
อร่อยมาก
ชิมหน่อย มีมืออ้วนๆเข้ามาด้วย <laughs> อร่อยเขาว่านี่ อันนี้ อ่ะลูกอ่ะ มายาย
จะได้จะงามแต่
แย่งกิน
สามตัวจ้ะ กินเลยจ้ะ มาแม่
ว่าจูตัวน่ะจูกินนี่ล่ะ
ตาโจ้มาเด้อ
หืมจมประจำบ้านดีเลยมันก็จมมันก็มีคนจมมันก็จะขึ้นหอบเนาะ
อือหือ
ขายโตเท่าใดก็เอง ฮะ
ตัวละ100 บาท
มาลองดู
กิโลละ250นี่ดาราบ่กินนะ อันนี้นะโจเอาตัวใหม่เลย แกะหนังให้กิน อร่อยไหมลูก
มันมีรสชาติแล้วก็
เอายาย
เ
ชิม
เพื่อดูเห็ดนะ
โอ้น่ะนี่จ้ะพี่น้อง
มันกรอบเลย
มันเนาะ
ไหนเอาหัวไป
นี่อบด้วยจ้ะบ่ได้ทอดอ่ะกินหนังเลยลูก เนี่ยแกะกินเอเอาหนังตัวใหม่ก็ได้
ไหนเอาหัวไป
พี่คำอย่างสักอัน
เนี่ย อืม
มันบ่ เลยใส่พริกไทยบ่
จ้ะ
กินอะไร
กินมาลูก
นั่น
อืม
เสียงภาษาอย่าง
อืม
อืมสาสวย
ภาษาเพื่อนบ้านบอก
น่ะก็ล่างอาบน้ำนี่ อาบ แม่ไปช่วยอาบน้ำให้เขาไปเล่นที่นู่น
หนูเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มแห้งพี่น้องนี่ มันนุ่มแห้งอีหลีหนูกินเป็นไหมคะไหนลองกินให้ เนี่ยค่ะ เด็กจุงเทพอ่ะลองกินหนู
อ๋อ มันบอก
ไปจ่อย <laughs> อ่ะหนูกินเป็นบ่
เชื่อสูงนะ
อ่ะหนูก็กินเป็น
โอ้ย
<laughs> ปากมันแผลบแล้วเนี่ย
ไอ้น่ะออมซิมเมืองหนังเบิ่งเอาบ่ทันได้ซิมหนังของเขาอยู่
อ่ะ อ่ะให้นะอมซิมหนัง
กินแม่
ภาพยนตร์มัน
อะไรเมื่อกี้ทักพี่ อู้มือกะสิ อันนี้กล่องเนี่ยได้อจ้ะพี่น้อง รอมาดนจ้ะ หนูนาเพิ่นนี่
แม่ขอกินหนัง
ขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งหลายที่บ่เพิ่นบ่กินเนาะจ้ะแต่ว่า
อ่าหยิบเอา เดี๋ยวแม่หยิบให้
มันเป็นอาหารคืออาหารบ้านๆของเฮานี่แหละจ้ะเป็นหนูนาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ ไปจับมาเพิ่นเลี้ยง มีฟาร์มเป็นของเจ้าของเอง เฮ็ดสะอาดจ้ะมันบ่มีกลิ่นบ่มีหยังคือหนูนาทั่วไปนะจ้ะมันปกติมันสิแบบมีกลิ่นสาบแน่เนาะออมเนาะอันนี้ บ่มี
อืมมันบ่แม่นหนัง
หนังอยู่นี่
เยอะ ร่วมกันเลย
เอาดูกมาหาสินะเด้อ
บ่เป็นนะกินเอากิน
เดี๋ยวขอพาเลี้ยงหน่อยกินข้าวก่อนนะจ้ะพี่น้อง <laughs> สิมุนๆแน่มื้อนี้หลายคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอนเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีหน่อยสิลูก
เออ